กายบริหาร สิบ ท่าพญายม กรมการพัฒนาชุมชน
สวัสดีครับผมเฉลิมเกียรติแผกเจริญผู้อำนวยการวิทยาลัยการพัฒนาชุมชนครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมากล่าวถึงการออกกำลังกายที่เราใช้เป็นประจำในการที่มีการอบรมหรือมีผู้ที่มาใช้สถานที่ของเราและอยากให้เราฝึกอบรมด้วยคือถ้าการออกกำลังกายสิบท่าพญายมเราก็จะใช้ในทุกโอกาสนะครับที่มีการออกกำลังกายแต่ที่เรานิยมใช้กันก็คือประมาณช่วงออกกำลังกายช่วงเช้าตีห้าครึ่งเป็นต้นไป เราก็จะใช้ในในหลายๆหลักสูตรนะครับก็คนที่นำการประยุกต์ท่าสิบท่าพญายมมาใช้เป็นครั้งแรกในวิทยาลัยการพัฒนาชุมชนก็คือคุณสมบัติจันสุตะ เรามีโอกาสพอดีเลยนะครับที่จะเผยแพร่ เรื่องการออกกำลังกายนี้ให้กว้างขวางขึ้นทางสถาบันการพัฒนาชุมชนก็เลยมอบหมายให้กับน้องนักศึกษาฝึกงานคือน้องวรรณพรเฉียดสกุลเนี่ยนะครับได้มาออกแบบ การจัดทำสื่อเพื่อจะเผยแพร่การออกกำลังกายสิบท่าพญายมให้เพิ่มมากขึ้นผ่านสื่อออนไลน์ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับลองชมดูแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการออกกำลังกายที่บ้านหรือที่ต่างๆหรือองค์กรได้นะครับก็เป็นท่าที่เริ่มตั้งแต่ศีรษะไปจนถึงเท้าแล้วก็สามารถบริการสามารถบริหารได้ทั่วถึงร่างกายครบถ้วนด้วยนะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับรับชม สื่อ วีดีทัศน์ที่น้องๆวรรณพรได้ทำไว้นะครับขอบคุณครับ
ท่าที่หนึ่งเริ่มที่คอ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เตรียม หยุด
ท่าที่สองต่อหมัดคู่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เตรียม หยุด
ท่าที่สามแล้วชูเข่า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เตรียม หยุด
ท่าที่สี่เกาตาตุ่ม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เตรียม หยุด
ท่าที่ห้าจุ่มให้ติด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เตรียม หยุด
ท่าที่หกบิดข้ามเศียร
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เตรียม หยุด
ท่าที่เจ็ดเวียนรอบตัว
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เตรียม หยุด
ท่าที่แปดทัวข้างหลัง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เตรียม หยุด
ท่าที่เก้าตั้งยุบข้อ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
ท่าที่สิบต่อตบมือ
หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด เตรียม หยุด